ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอ้ายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้าไปสินะ พระธาตุเชิงชุม คำข่าวผู้พานบ้านเฮายังคอยสมัครแต่เพิ่นเพ้อเพ้อแต่บ่น้องสาว ฝนโปรยจากฟ้าเหมือนน้ำตาไหล ในใจของอ้ายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวข่าว น้ำหลากหนองหานฝูงปลาชวนกันพาลอยลงลำปางตั้งใจผู้สาวสิไปวังวัง อายบ่แม่นผาแดงบ่มีคนแต่งไปอ้อนไปเล่าให้คนลืมข้าวคิดฮอดความหลัง ย่านผู้เที่ยวไปมองไปหลงคำหวานของคนมีตังย่านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสีโศกโศก ส่งใจบอกนกไปบอกคนงาม เจ้าสิงนางนวลของอ้ายคำบ่ไล่ฮักและลืมถ้อยคำอยากให้สักคำลืมทุ่งหนองหาน อายบ่แม่นผาแดงบ่มีคนแต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข้าวคิดฮอดความหลัง ย่านผู้เที่ยวไปมองไปหลงคำหวานของคนมีตังย่านเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ ฟ้างามยามแลงข้ ทุ่งหนองหาน เป็นสีโศกโศกส่งใจบอกนกไปบอกคนงาม เจ้าสีนางนวลของอ้ายคันบ่ลืมไว้และลืมถ้อยคำอยากให้กลับคำคืนทุ่งหนองหาน ก็ ก่อนเข้าบ้านนะคะ ก็คือผักบุ้งนะคะก็ลองมาร้องสักเทปหนึ่งนะคะก็พยายามฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเพลงนี้ <laughs> ไม่ใช่เพลงแนวที่ถนัดนะคะแต่ก็ชอบนะคะเพราะสมัยก่อนทำงานเนี่ยเพื่อนร่วมงานเขาชอบเปิดเพลงนี้นะคะเมื่อประมาณ น่าจะ เจ็ดแปดปีมาได้แล้วมั้งนะคะจำได้อยู่ท่อนหนึ่งนะคะว่าอ้ายบ่แม่นผาแดงนะคะตอนนั้นก็ทำงานไปก็ฟังไปนะคะก็ จำท่อนนี้ได้ก็ ไม่ได้ฝึกร้องนะคะจนเพลงนี้กลับมาดังใหม่ครั้งหนึ่งนะคะก็เลยร้องนะคะ ก็ขอบคุณนะคะจะพัฒนาเพลงนี้ให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้พรุ่งนี้ทำผักบุ้งนะคะตำน้ำพริกกะปิไว้ละ ก็สวัสดีค่ะฝันดีนะคะ